สวัสดีครับ สวัสดี คนที่รัก PCP ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ มา พูดถึงนะครับ หลังจากใช้งานไป ประมาณ 1,500 นัดได้นะครับ ของ FX Impact รุ่นตัว Compact นะครับ M3 ครับผม ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมาอธิบายว่าความรู้สึก ในการ ที่เราได้ทดลองได้ใช้นะ แล้วก็ได้ยิงได้สัมผัสประมาณนี้ฮะ อันดับแรกเรามาพูดถึง การยิงนะฮะ คือปืนกระบอกนี้ ความจุ ในถังเนี่ย ตัวนี้เป็นตัว compact นะฮะ ซึ่งเป็นลำ เกือบ20 นิ้วฮะ ประมาณ 19.68 ประมาณนี้ครับ ก็ ความยาว ตั้งแต่ ปลายจนถึงท้ายนะฮะ ก็ประมาณ 64 เซนนะครับ ก็ โดยที่ว่ามันไม่สั้นไม่ยาวเกินไปนะครับ มันทำให้การพกเนี่ยสะดวก ไปไหนมาไหนก็ใส่กระเป๋าก็ได้สบายนะครับ ลำ 19.68 นี่ หรือว่าลำ 500 mm ที่เขาเรียกกันนี่ครับ ตัว compact เนี่ย มันผมก็ว่ามันไม่ใช่ลำที่จะสั้นนะฮะ 19 นิ้วกว่าๆนี่ไม่สั้นนะฮะ แต่ว่ามันเป็นรูปแบบรูปทรงของ ในเชิงของ บูพับ ลำเขาอยู่ตั้งแต่ช่วงนี้เลยฮะ จนไปถึงเนี่ย เกือบปลาย เพราะว่า มันจะมีตัวครอบลำ เพิ่มมาอีกประมาณ 1.5 นิ้วประมาณนี้ เลยความยาวตลอด ลำนี้ก็ประมาณ 64 ครับผม ถังที่ให้มา 0.3 นะครับ 0.3 L คือรับแรงดัน ประมาณ 300 บาร์ครับ ผมเติมแต่ละครั้งนี่ คือเราเลือกเติมได้เลย ผมเติม 250 บาร์ คือเขาเขียนไว้ฮะ maximum 200 บาร์ ผมก็เติมเลย 200 บาร์ หรือเราจะเติม 200 ก็ได้ครับ แต่ผมเลือกที่จะเติม 200 ผมจะดูว่า มันพิเศษยังไงครับ กับถังเนี่ย ถามว่า 1 ถังเนี่ย เรายิง 1 ครั้งเนี่ย ได้เท่าไหร่ ก็มีเพื่อนๆถามมาเยอะนะครับ คือมันอยู่ที่เราเซตปืนนะครับ เราจะเอาความเร็วที่เท่าไหร่ เรายิ่งใช้ความเร็วสูง จำนวนเขาของมันมันก็ต่ำลงมา เป็นเรื่องปกติครับ มันไม่มีอะไรที่ว่าอยากแรงอยากเร็วแต่ว่า ประหยัดหรอกครับเหมือนรถคล้ายๆกันนะฮะโอเค เดี๋ยวเรามาต่อนะถามว่าได้กี่จำนวนนัดนะมาดูที่ของผมที่ tuning ผมจูนไว้ที่900 FPS นะครับผม ก็ยิงจนถึง จนเล็กมันตัดนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมลืมบอกไป ปืนเนี่ยมันจะมีเล็กอยู่2ตัว ตัวหน้าเนี่ย เซต ออกจากถังนะครับ ส่วนตัวท้ายเนี่ย ที่จะไป เรียกอะไรอ่ะจะไปดันลูกกระสุนแล้วกัน ดันลูกกระสุน ก็จะมีอีกเล็ก อีกตัวหนึ่งซึ่ง ตอนเนี้ย ผมตั้งไว้ที่เล็กหน้าเนี่ย150 บาร์แล้วก็ เล็กหลัง100 บาร์ครับคือโรงงานให้มาประมาณ90แล้วผมก็ปรับขึ้นอีกนิดนึง โอเคครับก็ tuning ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็วิ่งที่900ก็ ยิงจาก250 บาร์เนี่ยมาถึง100 บาร์เลยครับไม่ใช่ว่าเราเอาตัวนี้เป็นหลักนะ150ผมลองดูแล้ว ว่าบางคนเขาก็เกรงว่าถ้ามาถึง150 บาร์ตรงเนี้ยเล็กหน้าเนี่ย มันจะมีอาการแกว่งของลูกหรือว่ามันไม่เสถียรอะไรประมาณนี้แต่ผมลองดูแล้ว ผมว่า มันก็ไม่ได้ต่างอะไรมากครับเพราะว่าเล็กด้านหลังเนี่ยมันเป็นตัวดันลูก100 บาร์เนี่ย100 บาร์ก็ ถ้าเป็น PSI ก็อยู่ประมาณ 1,450 PSI ครับน่าจะประมาณนี้นะครับผมคิดว่า ก็ยิงได้ทั้งหมด85 นัด บวกแน่นอนครับ85 นัดเอาเป็น85แล้วกันอ่ะ ตี85นะครับวิ่งที่900นะครับ85เนี่ย900นี่มันผมก็ว่ามัน กระสุน ฝาดำเนี่ย ผมใช้ลูกฝาดำนะที่เซตที่900เนี่ย 18.13 เนี่ย วิ่งที่900เนี่ยยิงได้85นัดขึ้น ก็ผมว่ามันก็ถือว่า ถังเล็กกระเปียกเดียวเนี่ยมันยิงได้เยอะขนาดนี้ก็แปลว่าระบบเขาก็ดีมากนะครับ โอเค นี่ก็จบไปนะครับสำหรับ คนที่ถาม มาเรื่องว่า จำนวน นัดเนี่ยยิงต่อนัดได้เท่าไหร่ครับโอเคนะครับ85นัดบวกนะวิ่งที่900 fps นะครับ โอเคมาพูดถึงความแม่นนะฮะ ความแม่นนี่ ถ้าลูกมาตรฐานนะฮะไม่ได้หมายถึงว่ารวมลูกตอกไทยเรา ก็ไม่ใช่ว่าลูกตอกไทยเราไม่ดีนะก็ดีเหมือนกันแต่ว่าเราอ้างอิงจาก JSB ที่ว่ามันทั่วโลกเขาใช้กันนะครับ ก็ความแม่นก็50เมตรนี่ ผมว่า นิ้วก้อยเนี่ยนิ้วก้อยเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มประมาณนิ้วก้อยนะฮะประมาณเหรียญ25 สตางค์เนี่ยอยู่ที่คนยิงด้วยนะครับก็ ไม่ยากนะครับผมว่าทำไม่ยากอย่างแย่ๆเลยก็เหรียญบาทอะไรประมาณนี้ครับ สำหรับสายล่าที่ถามมาว่า ยิงไกลได้แค่ไหนอะไรเงี้ยเพราะว่า PCP แน่นอนครับ <laughs> ส่วนมากก็จะมีแต่พวกสายล่าครับพวกพี่ๆ สายล่าสายเป้าก็มีนะครับอย่างผมก็ ล่าบ้างเป้าบ้าง ก็แล้วแต่อารมณ์นะครับก็เราก็ มันก็ต้องพูดตามความจริงอะครับ ก็70เมตร50เมตรก็ได้70เมตร70เมตรก็อยู่ ไม่หลุดเหรียญ5เหรียญ10อ่ะเหรียญ10แล้วกันนะตีเป็นเหรียญ10เหรียญ10ก็ทุกคนก็รู้นะฮะว่าประมาณ70ที่ผมเคยลองสุดนะฮะ70เมตรนี่ก็เหรียญ10แต่ถ้าล่าล่ะ ถ้าเขาล่าจริง120ผมก็ยิงมาแล้วนะครับ ก็ได้ตัวนะสบายๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่สโคปนะครับความสามารถของสโคปเราว่ามันจะเห็น ตัวเป้าหมายเนี่ยชัดแค่ไหน โอเค มาถึงอะไรอีกก็ สัมผัสการสัมผัส ข้อไหนแล้วโอเคต่อเลยนะครับ น้ำหนัก ถามว่าเราแบกไปเนี่ยไปยิงเนี่ย น้ำหนักหนักแค่ไหนครับ ก็รวมกล้องเนี่ยทั้งขาซ้ายเนี่ย ทั้งที่ผมจับเนี่ย 4.2 ครับ 4.2 โล ก็หนักพอได้ครับ แต่ เราไม่ได้ปืนนี่มันไม่ได้สำหรับ <laughs> เราแบกไปแบกแบบ ไปยิงตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้างอ่ะเราก็เลือกจุด แล้วก็ เราใช้ ขาตั้งเนี่ย เพราะว่ามันจะมีรางขาซ้ายเงี้ยเราก็ตั้งแล้วเราก็ทำ ที่เหมาะๆนะครับแล้วก็ หาเป้าหมายแค่นั้นเองครับ ก็มันก็ไม่ได้หนักอะไรเราก็แบกไปแล้วก็ไปหาจุดแค่นั้นเองครับ แต่ถ้าเราไปแบกไปแบกมามันก็ หนึ่งก็ความแม่นก็หายด้วยสองก็ มันหนักอ่ะมันล้าครับผม โอเคครับ มิติปืนรวมๆนะฮะก็ ผมว่าโอเคอยู่ในระดับที่เราพอใจที่ผมพอใจนะครับ การขึ้นโหลดขึ้นอะไรเนี้ยมันขึ้นได้ง่ายครับนะ คือ smooth มากครับเนี่ย ขึ้นนะ เอานิ้วก้อยก็ได้ครับ แล้วก็ อุปกรณ์เนี่ยมาถึง การแต่งปืนเนี่ยมันรูปทรงที่ โดยที่เราชอบอยู่แล้ว อาจจะเป็นคนอื่นชอบด้วยแต่ผมส่วนตัวผมก็ชอบในแนวนี้ฮะ มันแต่งได้ เท่าที่สมควรแต่งอ่ะแล้วมันก็มันสวยด้วยผมว่านะสำหรับผมอ่ะ แล้วมันการยิงอ่ะมันยิงง่ายด้วยอ่ะนี่โอเคเดี๋ยวมาพูดถึงการยิงเลยเนี่ยสมมติว่าเราจะตั้ง กล้องนะฮะตั้งกล้องเนี่ย scope เนี่ย set zero อะไรเนี่ย เราตั้งที่สมมติว่าเราจะตั้งที่50 เมตร เราต้องมีแท่น ตั้งเพื่อความแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าปืนทั่วไปนะครับ แต่ FX M3 นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเนี่ยเพราะว่าเราจะจับเงี้ย เราจับเงี้ยแล้วเรายิงเสร็จแล้วเราแต่งอ่ะบางครั้งมันก็จะมีขยับอยู่เงี้ย นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ดู ว่าปืนนี่มันนิ่งยังไงครับนี่ฮะ เห็นไหม มันปรับได้ครับนี่ฮะปรับแล้วก็ เราล็อกได้ เห็นไหมครับระดับ มันก็จะใกล้เคียงนะฮะอยู่ที่เรา เอาขาซ้ายลงเห็นไหมครับ มันก็แทบจะขนานแล้ว ขนานก็หมายถึงว่าความมั่นคงเนี่ยความ stable ของมันก็จะดี เราก็จะยกมือมาปรับ set zero อะไรก็ทำได้สบายครับเนี่ยคือข้อดีของ เนี่ยดูว่าท้ายเขา <laughs> เห็นไหมครับประมาณเนี้ยซึ่ง ปรับขึ้นลงได้ สบายๆนะครับนี่คือสิ่งที่ผมชอบมากครับ แล้วการจูนเนี่ย จูนนี่ง่ายมากเลยนะครับเขาทำมาแบบว่าเหมือน external จูนอะเหมือน เราจูนจากข้างนอกได้หมดเหมือนมันเป็น quick จูนนะครับเนี่ยระบบใหม่ของเขา M3 ครับ ตัวนี้ เห็นไหม ตัว macro มันเนี่ย กับไมโครเนี่ยคือเป็นตัวจูน tuning แบบ มันสะดวกมากครับสมมติว่าพี่ สมมติว่าเราเล่นอยู่900เราจะเล่นจะลงมา850จะไปเป็นพัน ก็ได้สบายนะครับไม่มีปัญหา ก็แค่คลิก นิดเดียวเองครับแป๊กแป๊กก็เราก็รู้อยู่แล้ว แต่ว่าจะให้ลงรายละเอียดลึกๆเนี่ยคงจะไม่ได้ลงครับเพราะว่าปืนใครก็ ลองเซตดูครับ เพราะเรามันไม่ต่างกันอยู่แล้วมันต่างกันอยู่แล้วเพราะว่าบางคนชอบแบบนี้แบบนั้นอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเล่นได้นะครับ มันเล่นได้สบายๆเนี่ย มีวาล์ว ครับ เนี่ย คล่องตัวไหมก็ อย่างเงี้ยใช้ได้เลย วางไว้ก่อนเนี่ย กล้องเนี่ย สบายๆนะครับ กล้องที่ผมใช้ก็เป็น Vector Optic ครับ Markman 6 ถึง 24 ครับก็ยิงสบายๆนะครับสำหรับ100 เมตร ก็ยังเห็นเป้าอยู่สบายๆ150 เมตรก็ยังเห็นอยู่ครับสบายๆมาเมื่อกี้พูดถึงของแต่ง อ้อโอเคลืมเดี๋ยว พูดถึงตัวนี้ก่อน แมกกาซีนครับ28 นัด บอกได้เลยว่าโหลดครั้งเดียวนี่28 นัดนี่ก็น่าจะกลับบ้านได้แล้ว เนี่ยผมชอบตรงนี้แหละมันเยอะครับ28 นัดเนี่ย แล้วก็ง่ายด้วยนะครับ เนี่ย เคลียร์ก่อน ก็ดึงมา แค่นี้ครับ แล้วก็ใส่เข้าไปครับ แป๊กจบแล้วก็ดันเข้าไป นี่ครับ นิ่มๆเลยครับ โอเค ประมาณนี้ครับ ดู มันไม่ได้ติดช่วงนี้นะจังหวะเล็งคือ แก้มเราไปอย่างเงี้ยมันก็สบายๆครับเราดึง28 นัดเนี่ยสบายๆเลย คล่องตัวโอเค ก็ มันมี เนี่ยตัวล็อกเนี่ยทำให้แบบมันแน่นมากเลย โอเคครับขออนุญาตเคลียร์ปืนฮะ โอเคมีลูกกระสุนอยู่นี่ ก็ไม่เป็นไรครับเราลดค้อนได้ครับ โอเคเดี๋ยวค่อยยิงออก จบไปแมกกาซีน28 นัดมาดู ปลาย ของแต่งนะครับ พูดถึงของแต่งก็ ปลายมันก็ มันจะอาจจะดูมันเป็นตัว compact อะดูสั้นๆอย่างเงี้ยครับมันก็จะดูแบบ แปลกๆนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้รับกับ scope นะ ก็ เราก็ประเทศเราก็มีเยอะครับบ้านเรา ของแต่งช่างไทยฝีมือครับ เอาอะไรเล่นก็ได้ เนี่ยมันก็มีปลายปืนมาใส่ครับ แต่ไม่ใช่เก็บเสียงนะครับเป็นปลายปืนเฉยๆมันไม่มีอะไรครับแค่ต่อให้มันดูสวยงามเฉยๆ แต่ถ้าเป็นเก็บเสียงนี่ผิดกฎหมายนะครับ เนี่ย นี่มันก็ นะ มันก็จะ ดูดีขึ้นมานิดนึงอะไรประมาณนี้ ก็ ของแต่งเพราะว่ามันมีราง <laughs> รางจะใส่เลเซอร์ใส่ไฟฉายใส่อะไรก็ได้ครับ ผมอาจจะพูด วนไปวนมานะครับแต่ก็ พยายาม <laughs> เนี่ยอ่ะประมาณนี้นี่ ไฟฉายก็ สบายสบาย นี่ สบายสบายก็ยิงกลางคืนก็สบายนะครับ แต่ ไม่แนะนำหรอกครับไปยิงกลางคืน อันตราย มันก็มองไม่ชัดหรอกครับเท่าไหร่หรอก ก็ประมาณนี้ครับ มีอะไรอีกอะ โอเคมิติตัวปืนแล้วก็ความรู้สึกที่หลังจากยิงไป 1,500 นัดแล้วนะครับ ก็ คะแนนก็ เกือบเต็ม10เหมือนกันนะครับ จะได้เลยโอเคนี่ยังไม่ผมยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับคือเหล็กรั่วเหล็กไหลอะไรเงี้ยยังไม่เคยเจอนะ ตอนนี้เพราะว่าอาจจะ เราเพิ่งได้มาด้วยมั้งสักพักก็คงจะมีปัญหามาเล่าให้ฟังเรื่อยๆครับผม โอเค มา โอเคนะครับก็ยาวอยู่เดี๋ยวมาพูดถึง เขามีคนอยากรู้ว่าเราการสั่งจองนะเนี่ยปืนเนี่ย เรานำเข้าหรือเราซื้อได้ยังไงอะไรเงี้ย คือ FX เนี่ยจากสวีเดนนะฮะ Made in Sweden เนี่ยของบ้านเราในประเทศไทยเนี่ย มีที่ร้านไฮบริดกันนะครับ ที่เดียวเลยครับ ที่เดียวเลยคือลอง search ไปดูได้นะครับเราก็พิมพ์ไป FX เอาแบบ FX Air gun Asia อย่างนี้ก็ได้ครับเพราะว่ามันจะมีร้านไฮบริดกันเนี่ยแหละเป็นตัวแทนของประเทศไทยน่าจะที่เดียวแหละครับ ก็โอเคเขามีครบมี spare part มีอะไรก็ครบโอเคมาพูดถึงการสั่งจอง การสั่งจองก็ เราติดต่อไปทางร้านนะครับแล้วก็ลงชื่อไว้เพราะว่า เขาจะมีการจัดคิวเพราะว่าเอาจริงๆ FX เนี่ยคนจองเยอะเหมือนกันนะมันแพงก็จริงครับแต่คนชอบก็มีเยอะ คนที่เขามี พอมีกระตังซื้อเขาก็บางคนก็ซื้อ 2-3 กระบอกเลยนะครับมีนะครับ เขาก็จองไว้เพราะว่าเขาชอบ เอาไปไว้ประดับบ้านอะไรบารมีของเขาอ่ะ เราพอเราลงชื่อไว้เราคุยกับทางร้านแล้วเขาจะให้เราลงชื่อพอมีคิว ให้เราจอง ปืน ผมเนี่ยผมได้มา 85,000 มันอยู่ที่ปีด้วยนะครับ บางปีก็ขึ้นเพราะว่ามันขึ้นตาม ผมคิดว่าน่าจะตาม เรทเงินนะเรทเงินไทยแต่ปีนี้33 บาทต่อดอลละ ผมคิดว่ามันคงราคาคงพุ่งแล้วแหละ น่าจะเพิ่มอีก 2-3 พันอ่ะ โอเค ก็เราก็จองไป ผมซื้อ 85,000 ผมจองไป 30,000 30,000 โดยที่ยังไม่ต้องมีใบป3นะครับ ปืนนี้ต้องมีใบป3ในการซื้อนะครับ แต่ว่าเราทำการจองก่อน บางคนเราเสียไป 30,000 เราก็ต้องจ่าย เท่าไหร่ 55,000 อะไร เอ้ยไม่ใช่ 50,000 เนี่ยจ่ายส่วนต่างเขา <coughs> ประมาณนั้น บางคนเขาก็กังวลว่า เอ้าแล้วถ้าเราขอใบป3ไม่ได้ครับ ประมาณนี้เพราะว่า ถ้าเราจองเสร็จแล้ว1 เดือนอ่ะก่อนของจะเข้ามาเนี่ยทางร้านเขาจะโทรมาบอกเราเลยว่าของเข้าแล้วครับ เดือนหน้าเดี๋ยวให้ทำการขอใบป3ได้เลย เพราะว่าใบป3มันเต็มที่ก็1 เดือนแล้วครับได้ครับที่ผมเคยขอมานะ ที่อื่นผมไม่แน่ใจว่าแล้วแต่นายอีกแล้วครับก็ที่รู้กัน ก็เขาโทรมาบอกเราเสร็จโอเคเราได้ใบป3เสร็จอ้าวของก็มา คือเขาทำงานแบบร้านที่เขาทำงานก็ดีดีดีมากเลยครับเพราะว่า มันเป็นเหมือนร้านคนรวยแหละ เขานำเข้ามาได้ขนาดนี้แล้วคนจองแบบว่าล้นขนาดนี้ยังไงก็ เขาก็มีตังค์อยู่แล้วแหละขนาดนี้เขาทำงานแบบมืออาชีพมากครับ คือขั้นตอน1 2 3เนี่ยเขาแจ้งเราหมดเป็นแบบไหนปืนมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องกังวล บางคนกังวลว่าเฮ้ยจองไปแล้ว แต่ว่ากลัวใบป3เนี่ยมันไม่ได้อะทำไงอะปืนตังตั้ง 30,000 อะไรเงี้ยอ๋อไม่ต้องห่วงครับ อย่างเงี้ยทางร้านอะเขาจะคืนตังค์ให้นะครับ ถ้าเรา ขอใบป3ไม่ผ่านเขาก็คืนตังค์อยู่แล้ว แม้เงินแค่ 30,000 เขาให้ได้อยู่แล้วครับแล้วก็มีคนมาคนอื่นอ่ะที่เขาเข้ามาเขาไม่ต้องจองอ่ะแล้ว ถามว่าเราเหมือนสมมติว่าผมอยากได้แล้วแล้วผมไปจังหวะที่มีของแล้วด้วยแล้วเราเอาตังค์ให้เขาเลยเขาเอาอยู่แล้วครับแล้วตังค์ส่วนนั้นอ่ะเขาเอามาคืนเรา เขาเข้าใจอยู่ครับ ประมาณนี้ก็ ไม่ต้องกังวลเรื่องนี้นะครับผมคุยกับทางร้านเขาแล้วผมไม่ได้มี ส่วนได้ส่วนเสียนะแต่ผมก็เคยคิดอยู่ว่าเอ้ยถ้าอย่างเงี้ยเพราะผม กลัวก็เสียเหมือนกันนะกลัวเสียเหมือนกันเราก็เลยถามให้เคลียร์เลยก็เลยมาบอกเล่าต่อ เนี่ย ก็รอไปประมาณ6 เดือน7 เดือน8 เดือนก็แล้วแต่ก่อนของที่จะเข้าครับ หรืออาจจะเร็วกว่านั้นอย่างผมมันอยู่ที่ช่วงจังหวะการจองอย่างผมก็ ใช้เวลาแค่4 เดือน10 วัน มันก็ถือว่าไวนะสำหรับ ที่โอเค ของผมมัน4 เดือนส่วนบางคนก็เป็นปีเลยนะเป็น8 เดือนอะไรเงี้ยก็โอเคตามนั้นนะครับก็เราก็จ่าย ของมาเราก็ส่งใบป.3 ไปให้เขา ส่งใบป.3 ไปตัดโอน เรียบร้อย ทางร้านคุยกับทางร้านมันจะมีลองเข้าไปคุยก่อนนะมันจะมีเขามีรายละเอียดให้ชัดเจน ก็เราก็จ่ายส่วนต่างเข้าไป ส่งใบป.3 จ่ายส่วนต่าง แล้วเราไปรับเองไหม ถ้าเราไม่รับเราก็ให้เขาส่งมาให้ที่บ้าน ก็ได้ครับวันเดียวถ้าอยู่ใน ไม่ห่างอะอย่างผมอยู่บุรีรัมย์ใช่ไหมก็400กว่าโลก็วันเดียวครับ เสียค่าส่ง400 บาท เราก็โอนพร้อมที่ไอ้ส่วนต่างที่เรายังไม่จ่าย ก็วันเดียวก็ถึงก็รับหน้าบ้านได้เลยก็มีอยู่แค่นี้ครับแล้วก็รอ ใบตัดโอนใบคู่มือจากทางร้าน ส่งมาที่บ้านแล้วเราก็นำปืนเนี่ย ไป ขูดเลข ไปขึ้นใบป.4 ที่อำเภอครับ ก็ ถือว่า เป็นอันสิ้นสุด เราก็ใช้ได้แล้วสบายใจ นะครับ ถามว่าปืนแพงเงี้ยมันสบายมันใช่มันไม่สบายกระเป๋าหรอกแต่มันสบายใจแล้วด้วยความที่เราชอบด้วย หนึ่ง เราไปไหนมาไหนเราไปสวนอะไรเงี้ย ถามว่าตำรวจจับไหมก็จับนะครับแต่มันถ้ามัน ไม่ได้ไปเจอไปเจอมาก เราไม่ได้มีเจตนาที่จะไปยิงใครอะไรเงี้ยเพราะเราจะไปสวนไป ต่างอำเภอไปสวนเราอะไรเงี้ยเราใส่กระเป๋ามิดชิด ส่วนมากมันก็คุยกันได้อยู่แล้วเพราะว่าเรามีใบป.4 แล้ว เราก็แยกลูกแยกอะไรไป แค่อัดลมมันคุยกันได้แล้วแต่ถ้าปืนที่ไม่มีอะไรเลย จบนะครับโทษหนักนี่ คือปืนจริงเลยอ่ะ เท่ากันด้วยซ้ำไป ก็แทบจะหมดอนาคตเหมือนกันนะครับอย่างเงี้ยเราคุยกันได้ครับไม่มีปัญหา เขาก็เข้าใจเราอยู่ เผลอๆก็พี่ๆตำรวจที่เขาก็เล่นเหมือนกันแหละครับ มันก็คุยกันได้ครับไม่มีปัญหาแต่ถ้าไม่มีอะไรเลยเนี่ย เรียบร้อยครับจบเนี่ย เราซื้อความสบายใจแล้วก็ความสวยงามของมัน โอเคนะครับ วันนี้ก็มีอยู่ แค่ประมาณนี้แหละครับ2เรื่องคือเรื่อง จากการที่เราใช้จาก 1,500 นัด เนี่ยแล้วก็ การซื้อ การอยากได้การครอบครองแล้วทำยังไงโอเคนะครับถ้าไม่เคลียร์อะไรตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับผมเอาเท่าที่ผมรู้ประมาณนี้ครับผมแล้วก็ความรู้สึกที่ผมได้ใช้ โอเคครับขอให้เพื่อนๆมีความสุขมากๆนะครับผมกับ พี่น้องชาว ลมทุกคนนะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับเพื่อที่จะ สักวันอาจจะ ได้มาครอบครองนะครับก็ สำหรับคนที่ชอบนะคนที่ไม่ชอบก็ดูเป็นความบันเทิงก็ได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ มีอยู่ประมาณนี้ครับ โอเคครับสวัสดีครับ